มุมมองที่น่าสนใจ มองมองดูไปก็น่าทานไม่ใช่น้อย กับ content แนวใหม่ของเราในวันนี้ จะประมาณว่า ลองนั่งกิน อาหารจับเวลาดูสักหน่อยสิว่าจะยาวนานแค่ไหน
กุ้งมา กุ้งชุบแป้งทอด ติดคอ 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 กุ้งชุบแป้งทอดก็ต้องแน่นอน น้ำจิ้มบ๊วย เห็นได้ว่าผมเคี้ยวตลอดเวลานะ ทั้งเคี้ยวทั้งคุยก็ไม่ได้หยุด เราก็จะมาดูว่าจริงๆแล้วมันใช้เวลากินยาวนานแค่ไหนเนี่ย พิสูจน์กันหน่อย จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยฉ่ำๆ จิ้มอีกรอบนึง กุ้งนุ่มมาก สดอ่ะ
จะประมาณนี้นะครับ มุมโปรดปรานของเรา มุมซกมกน่ารัก ทำทั้งงานทำทั้งกินในมุมเดียว นี่คือมุมโปรด เอาเลยครับ กับช่อง Taaya Rerun ของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาทำ content แบบ นั่งกิน ชิวๆ อาหารเช้า ครับผม พบกับช่อง Taaya Rerun นะครับ คลิปแบบเรียวๆเลยเรียวเพียวดิบด้นสด no script นะครับ สำหรับ คลิปในวันนี้ผมจะมาทำ เป็นการ ลองทานอาหารแบบจับเวลาว่า ผมจะใช้เวลานานแค่ไหนในการทานอาหารนะครับ ในหนึ่งมื้อ มื้อนี้คือมื้อกลางวันนะมาลองดูกันว่า เราจะกินเหมือนปกติทั่วๆไปเนี่ย กินไปชิมไปพูดไป มาดูว่ามันจะใช้เวลา ยาวนานแค่ไหน อาหารทะเลเอ้ยอะไรวะ จะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะ มีน้ำจิ้มบ๊วยกับ เป็นตัวน้ำปลาธรรมดา ก็ลองดูว่า จะแบบไหนใช้เวลากินยาวนานแค่ไหนตอนนี้เวลาเท่าไหร่เอ่ย เที่ยง 25มันจะสิ้นสุดลงตอนไหนจะกินแบบปกติเลยนะจะแบบ ไม่ถ่วงเวลาไม่อะไรก็คือแต่ว่าจะพูดไปด้วย จะลองสื่อดูว่าเฮ้ย มื้อหนึ่งมันจะยาวนานแค่ไหนวะ กับความเรียวเพียวดิบด้นสดๆกันเลย คำใหญ่ๆเลยคำแรกใส่เข้าไปเลย ปากแล้วนิดหน่อย อาหารในแต่ละมื้อมีผักนะควรจะมีผักนะ มาดูซิว่า จะ กี่นาที มันเป็นอะไร เป็นทอดมันนะ น่าจะเป็นทอดมันปลาอินทรีแน่เลย แต่ว่าเผ็ด ขนาดจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยนะแต่ว่าเผ็ดเลย ต้องเอาเค็มเข้ามาช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆ ช่วงชิ้นบ้างเพราะมันเผ็ด เล่นคำใหญ่เข้าไปเลยเผ็ดเลย เผ็ดจริงเผ็ดจัง มันจะเป็นผักสลัดธรรมดา ผักสลัดธรรมดาเรียบง่าย ผักสลัดแบบ ออร์แกนิก เคี้ยวอยู่นะ ติดคอฝืดๆนิดนึงเพราะว่า ไม่มีน้ำซุป ปกติต้องมีน้ำซุปล้างคอนิดๆหน่อย ชิมน้ำจิ้มบ๊วยเข้าไป ผสมกับข้าวเข้าไป จะ5 นาทีแล้วเฮ้ย จริงๆก็แค่อยากจะรู้ว่าในแต่ละมื้อเนี่ย <coughs> ความเร่งด่วนหรือว่าเรากินช้ากินเร็วเนี่ยแค่ไหน บางคนไม่รู้นะว่า ตัวเองใช้เวลาในการทานข้าวเนี่ย กี่นาทีต่อหนึ่งมื้อ จะรู้แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ย จะพักกลางวันเท่าไหร่นะ1 ชั่วโมง หรือ60 นาทีนะ ก็คือกินข้าวเสร็จได้พักผ่อนนิดๆหน่อยนู่นนี่นั่นแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรา ใช้เวลาในการกินข้าวกี่นาที เดี๋ยวมาดูกันจะๆไปเลย น้ำปลามาผสมน้ำพริกมันเจือจางมันก็เลยแบบไม่ได้ว่าเป็น เค็มน้ำปลาโดดขนาดนั้น เป็นน้ำปลาผสมพริก มีบีบมะนาวเข้าไปเล็กน้อยให้มันเกิดกลิ่นหอม ผัก เอาแบบเลี่ยงๆกันเลย ลองดูกุ้งมา กุ้งชุบแป้งทอด ติดคอ ติดคอติดคอ กุ้งชุบแป้งทอดก็ต้องแน่นอนน้ำจิ้มบ๊วย
เห็นได้ว่าผมเคี้ยวตลอดเวลานะ ทั้งเคี้ยวทั้งคุยก็ไม่ได้หยุด เราก็จะมาดูว่าจริงๆแล้วมันใช้เวลากินยาวนานแค่ไหนเนี่ยพิสูจน์กันหน่อย จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยฉ่ำๆ จิ้มอีกรอบนึง กุ้งนุ่มมากสดอ่ะ ฉ่ำๆแล้ว ตัดก็พอ หล่อไหม สมัยเป็นหนุ่มๆ กุ้ยหลินเมืองไทย จำไม่ได้10 กว่าปีมั้ง5 นาทีกว่า5 นาทีเท่าไหร่วะ5 นาทีนี้ก็ แสดงว่าในหนึ่งมื้อน่าจะมีถึงสัก10 นาทีได้ กินมวยหมด ทั้งน้ำปลาทั้ง จิ้มบ๊วย สุดท้ายมันก็ไปรวมอยู่ในท้องแหละไม่ต้องคิดมาก เหมือนคลิปอะไรนะคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งทุกคนน่าจะเคยได้รับดูว่า ไอ้พลทหารที่มันบอกว่า มันกินอะไรก็กิน เจียวไข่แล้วเปลือกไข่มันหล่นลงไป ในไข่เจียว มันก็เลยบอกว่า ขนาด ไข่อยู่ในท้องไก่มันยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย แล้วนี่ไข่เปลือกไข่มันอยู่ในไข่เจียวแล้วเรากินเข้าไปไปอยู่ในท้องเรามันก็ต้องไม่เป็นอะไรเหมือนกัน มันก็คิดได้แบบฮาๆรู้สึกจะเป็นอะไรต้อนรับทหารใหม่อะไรสักอย่างคลิป มันก็ค่อนข้างจะดังนะ นานแล้วหลายปีแล้ว เฮ้ย หมดแล้วเว้ย มาเอาครึ่งจานแล้ว ยาวๆไปไปเรื่อยๆ กินจริงเนี่ยไม่ได้หยุดนะเห็นไหม ไม่มีถ่วงเวลา ทอดมัน ปลากรายปลาอินทรีบอกว่าไม่ทอดมันปลาอินทรีไม่มีคำว่าปลากราย ดูดิมีพริกอะ น่าว่าจะเผ็ดอะ ไม่ใช่ว่าน่าว่าจะเผ็ดอะเผ็ดเลยแหละ คือ <coughs> ผมไม่ค่อยกินเผ็ดไงก็เลยว่าเผ็ด อาหารอะไรที่รสชาติออกมาแนวเผ็ดแนวจัดนิดนึงอ่ะก็คือจะ สู้ไม่ค่อยได้ เก็บ เศษผักเล็กน้อย กินป่ะ คลิปผมนะผมจะแบบเรียวๆเลย เรียวแล้วมันเพียวๆแบบดิบด้นสดจริงๆแบบ ไม่ต้องตัดให้เห็นเอาไปเลย ไม่มีตัดไม่มีต่อ ปิดคลิปจบตรงไหนคือตรงนั้น เอาแบบนี้ ให้มันชัดเจนขึ้นมา จะได้เรียกว่าคลิปแบบเรียวเพียวดิบด้นสดกันจริงๆ กับช่อง Taaya Rerun จริงๆแล้วที่เราทำช่องขึ้นมาเนี่ย เด็กๆอ่ะเขาชวนพาทำก็คือหลานสาวสองคนน่ะนางเอกของช่องอ่ะชวนว่า คุณตาเรามาทำช่อง YouTube กันสิ ทำไปทำมาก็ มากกว่าครึ่งปีแล้วนะ ประมาณนั้นพฤศจิกามา ประมาณนั้นประมาณ ตุลาพฤศจิกา ที่แบบทำคลิปแรกไป ช่วงแรกตั้งใจทำมากตัดต่อเหนื่อยมากยุ่งยาก หลังๆมาเอาแบบ เรียวๆกันเลยดีกว่าให้มันเห็นๆเลย ผักก็จะหมดแล้วสู้ๆ เดี๋ยว กุ้งตัวสุดท้ายเนี่ย เอาไปกินแก้เผ็ดดีกว่า แล้วตอนนี้จัดการกับไอ้พวกเผ็ดๆก่อนให้มันรู้เรียบร้อย รู้สึกจะเร่งกินไปด้วยซ้ำไปเนี่ยติดคอ ไม่ควรจะปกติก็คือจะกินแบบ <coughs> จะแบบปกติจริงไหมก็ช้าหน่อยนะ วันนี้ค่อนข้างจะแบบ เรียกว่าเร่งแล้วกันหรอไม่คือ พูดบอกว่าจะทำแบบกินปกติเป็นยังไง แต่ดัน เร่งกินทำเวลามากไปหน่อยไม่ใช่แล้ว น้ำเย็นๆนะ กินแทนน้ำซุปไปก่อนนะ ข้าวติดคอมากเลย สู้ต่อ อีกสองคำกับกุ้งสด ผักสดจิ้มบ๊วยลองดู เหมือนกินสลัดเลยว่ะดีว่ะ ใช่ได้ใช่ได้เหมือนกินสลัดเลย เอาแล้วจะ2-3คำสุดท้ายแล้วนะครับ2-3คำสุดท้ายแล้ว แล้วก็ ไปแล้วก็ แล้วไป สลัดตามมา ตายตายผ่าตั้งนานลืมดู ย้อนแสงเบาเนี่ย น่าว่าจะย้อนแสงไหม เข้ามาเถอะ เพราะของเราต้องการความเร็ว ถ้าต้องการความเร็วก็ต้องแบบเนี้ย เรียวๆดิบๆด้นสดๆกันไปเลย ถ้าจะให้เพียวๆก็ต้อง รอเย็นๆนิดนึง เฮ้ยนั่นมันหมายถึง แอลกอฮอล์เปล่าวะเพียวๆ เหมือนกันแหละ กุ้งตัวสุดท้ายแล้ว สู้ๆ ยังไงวะ ถ้วยมันเล็กไปหน่อยเข้าตัวไม่เข้าไว้ วับ จิ้มฉ่ำๆ แก้เผ็ดได้ดี ขาดเข้าไปก้านสุดท้าย สลัด เรียบร้อย ดูดมือเลยทีเดียวหากระดาษไม่เจอ25 35 40 35โดยเฉลี่ยประมาณ15นาที จะอยู่ระหว่าง15 ถึง 20 นาทีนะ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ สำหรับคนอื่นนึกว่ากินเร็วอะไรก็ไม่รู้ แต่ผู้หญิงอาจจะกินช้ากว่านั้นอาจจะเป็น15 ถึง 30 นาทีประมาณนี้โดยเฉลี่ยแต่ของผมก็ออกมาแล้วประมาณ15 ถึง 20 นาทีได้เพราะยังเคี้ยวในปากยังอยู่ กินไปแล้วพูดด้วยนะ15 ถึง 20 นาทีไม่ธรรมดา
เอาครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ฝากไว้ ดูกันเล่นๆการทานอาหารในแต่ละมื้อเราใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าสำหรับผม ก็ประมาณ 15-20 นาทีต่อหนึ่งมื้อ มื้อเย็นถ้าอาหารเยอะหน่อยก็อาจจะมากกว่านั้น แต่นี่ก็คือแบบโดยประมาณนะครับให้เห็นคร่าวๆฝากช่องไว้เลยครับผมกับช่อง Taaya Rerun คลิปแบบเรียวเพรียวดิบด้นสด no script เพราะว่า เราจะเรียวและดิบสดให้เห็นกันจะๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยครับ กับนางเอกเด็กๆพี่เกตน้องกีฟแล้วก็คุณตาตะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไม่มีตัดครับสดๆไม่มีคนถ่ายให้ครับถ่ายเองปิดเอง บาย